สวัสดีครับ คลิปนี้ก็อยู่ในโหมดเกี่ยวข้าวครับ ช่วงนี้ข้าวแก่เรื่อยๆครับ มีให้เกี่ยวเรื่อยๆครับ มื้อนี้ก็เป็นนาโคกครับ กำลังเกี่ยวข้าวครับ มาครับติดตามเบิ่งนำกันครับ เมื่อคืนฝนตกแห้งเลยครับ น้ำหลายหลาย ให้น้ำมีน้ำก็จำเป็นต้องเกี่ยวครับเพราะว่าเขาแก่แล้วครับ แล้วให้หนึ่งแหละครับนี่ มาบ่ทันครับ ขึ้นให้ที่สองต่อเลยครับ หญ้าจากหลายอยู่ครับ มีทั้งหญ้าทั้งข้าวปนกัน หญ้าหลายก็บ่เป็นหยังครับ เกี่ยวได้เลยครับเกี่ยวปนไปเลย ให้นี่ก็ใกล้สิแล้วแล้วครับ เกี่ยวแป๊บเดียวครับเพราะว่าหน้าให้บ่ใหญ่ บ่เห็นหนูครับ สงสัยน้ำท่วมแล้วหนูอยู่บ่ได้ ให้ที่สองก็เรียบร้อยแล้วครับนี่ ขึ้นให้ที่สามต่อเลยครับ ช่วงขึ้นข้างหน้าก็ค่อยๆเกี่ยวได้ครับ เกี่ยวไปนำเรื่อยๆครับ ค่อยๆเกี่ยวไปครับ จนกว่ารถจะข้ามได้ครับ มีหญ้าก็ เกี่ยวบุไปเลยครับ บ่เป็นหยังครับ เกี่ยวตัดเห็ดมองเลี้ยวเด้อครับบัดนี้ เกี่ยวเป็นสามเหลี่ยมครับ นี่ครับเกี่ยวตัดมาแบบนี้แหละครับ สะอ่อนหญ้าครับงามงาม เอางัวมาเลี้ยงนะครับแบบนี้ อ้าวเหลียวมาประเทศเฮ็ดละโงกครับสองดอก นี่ครับ อุ้ยกำลังพอดีเลยครับ เก็บเห็ดละโงกก่อนครับ งามๆนะครับนี่ นี่ครับ ให้นี่ต้นไม้อยากหลายครับ ซิกแซกเอา อันใดรถเกี่ยวเข้าบ่ถึงก็ ใส่คนเกี่ยวครับ นี่ครับ นะครับเลาะเลาะเกี่ยวข้างต้นไม้ครับ ใช้มือเกี่ยว เกี่ยวแล้วก็โยนเขาเลยครับ อยากซ่าจักหน่อยครับให้ได้มีต้นไม้ โอ้เก็บละเอียดขนาดเลยครับ ให้ที่สามก็ใกล้สิแล้วแล้วครับนี่ เหลืออีกหน่อยหนึ่งครับ เรียบร้อยครับให้นี่ เข้าเต็มแล้วครับเอาเข้ามาปล่อยใส่รถ เป็นข้าวเจ้าครับ เอาใส่รถแล้วก็เอาไปขายเลยนะครับนี่ เต็มรถก็ขายเลยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้เนาะครับ สวัสดีครับ